ดูข่าวสารกันหน่อยครับทุกคนมีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลครับโอ้โหจะเตรียมสู้กับลิเวอร์พูลล่าตัวอองตวนเซเมนโยนะครับ100ล้านปอนด์จริงหรือไม่ ผมมีรายงานข่าวครับบอกว่าอองตวนเซเมนโยปีกของบอร์นมัธครับกลายเป็นเป้าหมายที่อาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลกำลังสนใจแย่งลายเซ็น รายงานบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยพร้อมพิจารณาขายดาวเตะทีมชาติกาหน้าในเดือนมกราคมนี้นะครับ หากว่ามีข้อเสนอมาให้พิจารณาไม่น้อยกว่า100ล้านปอนด์ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับได้รับแจ้งสถานการณ์ดังกล่าวอยู่ตลอดขณะที่ความสนใจของลิเวอร์พูลเชื่อมโยงกับริชาร์ดฮิลครับผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลที่เคยเป็นทีมงานซื้อขายของบอร์นมัธนะครับสตาร์วัย 25 ปีอย่างอองตวนเซเมนโยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้ทีมของอันโดนีอิราโอล่านะครับยิงไปแล้ว 6 ประตูจาก 7 นัดในพรีเมียร์ลีกกลายเป็นจอมทัพคนสำคัญของสโมสรไปแล้ว เขาเพิ่งลงนามในสัญญาใหม่ยาว 5 ปีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ทำให้สัญญาจะหมดอายุในปี 2030 นู่นนะซึ่งถือว่าเสริมทัพโอ้โหแบบขอไปเสริมสถานะอันแข็งแกร่งให้กับทางด้านบอร์นมัธ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะ ก็มีข่าวว่าสนใจอองตวนเซเมนโยครับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลครับเตรียมไล่ล่าในช่วงตลาดหน้าหนาวโอ้โห ก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าข่าวนี้จะเป็นยังไง จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับโอ้เพื่อการค้าครับน้องหนาวโคพาเมอร์จดทะเบียนชื่อโคพาเมอร์เรียบร้อยแล้วฮะ ล่าสุดทางโคพาเมอร์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งเชลซีครับได้รับอนุญาตให้จดทะเบียนโคพาเมอร์ฉายาตัวเองเป็นเครื่องหมายการค้านะครับ ถ้ากอดแขนนะโอบแขนน้องหนาวนะฮะ แข้งอังกฤษวัย 23 ปีอย่างโคพาเมอร์ยื่นคำขอไปตั้งแต่ปีก่อนและช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลสหราชอาณาจักรให้การอนุมัตินะครับ นั่นหมายความว่าต่อจากนี้บุคคลอื่นจะไม่สามารถใช้โคพาเมอร์เพื่อการค้าหากไม่ได้รับการยินยอมจากโคพาเมอร์นะครับ คำขอของพาเมอร์ครับระบุผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการใช้เครื่องหมายการค้าก็คือทั้งสบู่ขนมขบเคี้ยวเครื่องเขียนของเล่นพลุไฟตุ๊กตาหมีมีดโกนเคสมือถือโดรนและยานพาหนะใต้น้ำนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมนะครับฉะนั้นของ ชาเทรพาเมอร์ครับโรงงานผลิตไวน์ที่ฝรั่งเศสซึ่งตั้งชื่อตามนายพลชาวพาเมอร์นะครับ ผู้ที่ซื้อที่ดินมาตั้งแต่ปี 1814 พยายามคัดค้านนะครับพาเมอร์ยอมแก้ไขคำขอนะตัดประเด็นที่เกี่ยวกับไวน์ออกแต่ยังเหลือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆเปิดทางให้การจดทะเบียนนั้นสำเร็จในที่สุดครับ เครื่องหมายการค้าที่ได้รับการจดทะเบียนมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2034 โดยพาเมอร์สามารถต่ออายุได้คราวละ 10 ปีนะครับ นอกจากแบรนด์ตัวเองแล้วครับโคพาเมอร์เนี่ยยังเป็นตัวแทนให้กับผลิตภัณฑ์ของทั้ง Nike Best Buy Burberry แล้วก็ Blue Homan นะครับพาเมอร์เนี่ยยื่นจดทะเบียนท่าดีใจหนาวของตัวเองเพื่อใช้ในการค้าเช่นกันแต่ยังไม่ได้รับอนุมัติจากทางการนะครับ ก็ถือว่ารอดูหลังจากนี้ครับโอ้เพื่อการค้าครับจดทะเบียนชื่อโคพาเมอร์เรียบร้อยแล้วสำหรับพาเมอร์นะครับของทางสิงห์บลูเชลซี การันตีให้กับตัวเองหน่อยนะเพื่อเครื่องหมายการค้าในอนาคตนะครับ ก็ถือว่ายาวๆเลยใครจะไปใช้เหมือนเขาก็ไม่ได้นะฮะ คนสำคัญครับ BBC เผยว่าอาร์เซนอลจะอัพค่าเหนื่อยตอบแทนดาบิดรายาให้นะฮะ BBC ครับสำนักข่าวเชื่อถือได้ครับรายงานบอกว่าไอ้ปืนโตอาร์เซนอลได้ตบรางวัลดาบิดรายาในด่านชาวสเปนครับด้วยการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่เน้นย้ำสถานะการเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีม คาดหมายว่าดาบิดรายาครับได้ตกลงเงื่อนไขในสัญญาที่จะทำให้เขาได้รับเงินเพิ่มขึ้นจากสัญญาฉบับเดิมตอนที่เขาย้ายมาแบบถาวรเพื่อซัมเมอร์ปี 2024 รายงานบอกว่าข้อตกลงดังกล่าวบรรลุข้อตกลงตั้งแต่ตอนต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาละ แต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรครับ ดาบิดรายาได้รับค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ระหว่างเฝ้าเสาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแต่ค่าเหนื่อยของเขาเพิ่มสูงขึ้นจากข้อตกลงดังกล่าวอย่างไรก็ดีครับระยะเวลาในสัญญานั้นยังคงเหมือนเดิม สัญญาดังกล่าวจะหมดอายุในปี 2028 แต่รายงานเผยว่ามีการสอดออปชั่นสามารถขยายต่อได้อีกปีหนึ่งนะครับ ข้อตกลงนี้คล้ายกับของเลโดทรอสซาที่ตกลงปรับปรุงสัญญาของตัวเองตอนต้นซัมเมอร์โดยไม่มีการขยายระยะเวลาออกจากเดิมที่หมดอายุในปี 2027 ซึ่งก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเช่นกัน นับตั้งแต่ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดในแบบยืมตัวมาอยู่กับอาร์เซนอลตอนแรกเมื่อปี 2023 รายาสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในยอดจอมหนึบของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ เขาได้รับรางวัลถุงมือทองคำในปี 2023-2024 และรักษาผลงานดังกล่าวได้อีกครั้งเมื่อซีซั่นก่อน โดยรับรางวัลร่วมกับแมตต์เซลส์นะครับของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะ ก็ถือว่า มอบตบรางวัลให้นะครับสตาร์บุครับจับตาคาวาโยครับกองกลางตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ฉะนั้นของสตาร์บุครับสโมสรจากลีกเอิงเนาะแสดงความสนใจและกำลังจับตาสถานการณ์ของฟาบิโอคาวาโยกับต้นสังกัดเบรนท์ฟอร์ดอย่างใกล้ชิดว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาฉะนั้นของ Sky Sport อังกฤษครับรายงานบอกว่าสตาร์บุกเป็นอีกหนึ่งในหลายสโมสรที่สนใจในตัวฟาบิโอคาวาโยกองกลางตัวรุกที่เป็นเป้าหมายเดิมตั้งแต่ตลาดขาย2รอบที่ผ่านมาแล้วนะครับ คาวานโยเนี่ยได้รับการยืนยันจากเฮดโค้ชคนใหม่อย่างคิดแอนดูครับว่าอยู่ในแผนการทำทีมในระยะยาวของทางเบรนท์ฟอร์ดทำให้เบรนท์ฟอร์ดไม่พิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเมื่อช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามคาวานโยประสบปัญหาในการสอดแทรกเข้าสู่ทีมตัวจริงของเบรนท์ฟอร์ดในช่วงต้นซีซั่นนี้เพราะผลงานที่ดีของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆครับโดยเฉพาะ ทางด้านของดัมสการ์ดนะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติเดนมาร์กที่ฟอร์มโดดเด่นมากๆนอกจากสตาร์บุกครับก็จะมีเชลซีก็มีโอลิมปิกลียงแล้วก็ฉะนั้นของสตุตการ์ดที่ต้องการดึงตัวกองกลางตัวรุกวัย 23 ปีตัวเนี้ยไปร่วมทีมในเดือนมกราคมเหมือนกันนะถือว่าเป็นอีกคนที่เนื้อหอม ฟาบิโอ คาร์วัลโยลงเล่นไปแล้ว 7 เกมยิงได้ 2 ประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงต้นฤดูกาลนี้ครับ แต่เป็นการลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมสตาร์บุกกำลังให้ความสนใจจับตาสถานการณ์ของคาร์วัลโยกับทางเบรนท์ฟอร์ดว่าจะเป็นยังไงในระยะยาวนะครับ ก็ถือว่ารอดูกันได้เลยนะครับทุกท่านทุกคนสถานการณ์ของฟาบิโอ คาร์วัลโยครับ เดี๋ยวมีข่าวสารเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับพี่น้อง